สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายกล้องฟิล์มที่ Space Needle วันนี้เราจะมาใช้กล้องยี่ห้อ Fuji Quick Snap นะฮะ เป็นของ Fuji ถ่ายได้ 27 รูปนะฮะ ต่อครั้ง รูรับแสงจะอยู่ที่ประมาณ 10 แล้วก็ Speed Shutter จะอยู่ที่ประมาณ 140 นะฮะสำหรับคนที่เริ่มต้นที่จะอยากจะเริ่มถ่ายกล้องฟิล์มนะฮะ ควรจะใช้กล้องอันนี้เพราะว่าราคาประหยัดแถมจะได้ feeling ของกล้องฟิล์มอย่างแน่นอน วันนี้นางแบบเกียรติมาศักดิ์ครับน้องพลอย
พลอยค่ะ
สำหรับสถานที่นะฮะ ที่นี่คือ Space Needle นะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ Seattle นะฮะ ถูกปะ
เป็นรัฐ Washington นะคะ City Seattle Space Needle เนี่ย สร้างมานานมากนะคะ ถ้าใครมา Seattle นี่คือต้องมา
เฮ้ยพลอยเรามาเริ่มกันดีกว่า สำหรับการถ่ายกล้องใช้แล้วทิ้งเริ่มแรกเลยนะฮะ หลังจากเปิดจากกล่องมา เราต้องหมุนตรงนี้ให้สุดเลย พอสุดแล้วเราจะเริ่ม snap ได้ครั้งแรก อยากรูปแรกปะพลอยไปบันไดอะสำหรับกล้องใช้แล้วทิ้งนะฮะควรถ่ายในที่ที่มีแสงเยอะๆนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถปรับค่าได้อะไรเลย โอเค เอาเลย เฮ้ยตรงนั้นก็สวยนะพลอยไอ้นั่นคืออะไรวะ
ไม่รู้ว่า
ไอ้ที่ลบปากกาไง ที่ลบปากกา นึกออกปะไอ้ยางลบปากกา
ไม่ แถวบ้านเขาใช้ลิควิด
เออมันก็ใช้ลิควิดนั่นแหละแต่ว่าเมื่อก่อนมันใช้แรงลบต้องมีคนเกิดทันสิวะ
ก็ไม่ใช่กู มาเดินเล่นก็ได้ หาอะไรกินก็ได้
อ่าฮะ
เพราะว่าปกติอะถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะ จะมีพวกศูนย์อาหารใช่ไหม
อ่าใช่
มีพวก food court แล้วก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมาย
อ่า
คือปกติคนในเมืองก็จะมาเดินกันแถวนี้แหละ แต่ขอแนะนำว่า
ว่า
ไม่ควรขับรถมา เพราะว่า ค่าจอดรถแพงมาก
<laughs> เฮ้ยอย่างงี้โคตรใหญ่อะ เดี๋ยวขอครับ ลองมายืนตรงนั้นหน่อย
Space Needle
การถ่ายรูปที่ดีต้องมีการลงทุนนะ
Space Needle มันมีหลายชั้นนะ บางชั้นที่มีร้านอาหารก็มีบางชั้นที่เป็นแบบเป็นกระจกรอบเฉยๆอะเพื่อให้เรามองวิวจากที่สูง
ครับ
แล้วก็จากสูงสุดอะมันก็จะมีเหมือนกับว่ากล้องส่องทางไกล ให้เรามองออกไปที่อื่นได้มัน
เมื่อก่อนผมก็แบบคิดจะขึ้นไปส่องอยู่
ใช่ไหม
อะไรครับ
<laughs>
Nice.
ส่องวิวส่องวิว
ขึ้นไปมึงไม่เห็นอะไรแน่นอน
ส่องวิวส่องวิวไม่ได้ส่องอะไร
แต่ต้องบอกว่าเนี่ยมันสร้างมาตั้งแต่ปี 19 เท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็คือนานมากสมัยนั้นอ่ะมันต้องป๊อปมันต้องฮิตอยู่แล้วคิดดูดิ
การที่จะสร้างสถาปนิกอย่างนี้ได้มันยากลำบาก
ใครๆก็ต้องอยากแบบว่าไปดูวิวจากที่สูงใช่ไหม
จริงๆมันมีรูปอยู่ดูให้ดูนะว่าสร้างในปีอะไรด้วย
ใส่เสิร์ชโป๊ะ โป๊ะใส่เสิร์ชโป๊ะ แสงน่าจะได้
มันเอาไว้ทำอะไรที่เล่นสเก็ตหรอทำไมมันไหล
มันเป็นเวทีเว้ย
อ๋อเหรอ
ไม่ขึ้นเลยขึ้นเลย ยืนตรงนั้น ครึ่งตัว เฮ้ยพลอยขึ้นไปเหยียบบนนั้นเลยได้ปะ
ครึ่งตัวใช่ไหม
เออ อย่างที่บอกนะครับเวลาถ่ายกล้องฟิล์มเราต้องเล่นกับแสงดีๆเพราะว่าการถ่ายกล้องฟิล์มถ้าเกิดแสงยิ่งเยอะภาพจะยิ่งสวยฮะจำไว้เลย สำหรับกล้องตัวนี้นะฮะเวลาถ่ายต้องระวังดีๆนะเพราะว่าไอ้ตัวส่องรูกล้องเนี่ยฮะมันจะไม่ใช่รูนี้นะฮะเวลาเราส่องตาเข้าไปอ่ะไอ้ตัวเนี้ยจะไม่ใช่ช่องที่เราเห็นจะเป็นตัวข้างบนนี้เลยต้องระวังเวลาแบบนิ้วบังหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวตอนนี้เราจะลองให้น้องพลอยนะฮะ ถ่ายดู
นี่ก็ได้อยู่นะ
ตรงนี้สวยเพื่อนแต่มันจะย้อนแสงหน่อยนะแต่โอเค
มันจะย้อนแสงวะเอ้ยหรือจะถ่ายนี้แล้วซูมไป Space Needle
ได้นะเพื่อน
ไกลเลย
นี่นะพลอยมีไอเดีย มึงไปอยู่ตรงนั้นเสื้อมันเข้ากับสีนี้กูชอบ มาเอากล้องมาตัวนี้มีระบบแฟลชนะฮะคือกดตรงเนี้ยขึ้นมา แล้วรอไฟแดงตรงนี้ขึ้นนะฮะ มันเป็นการเปิดแฟลช
เอาใหม่
พร้อมนะ1 2ถ้าเกิดถ่ายในที่มืดยังไงก็ต้องเปิดแฟลชขากล้องตรงนี้ระยะแฟลชอยู่ประมาณ10 ฟุต
อ่ะแต่
หรือ3 เมตร
ถ้าไม่เปิดอ่ะ
มืดไง <laughs> ก็บอกอยู่ โอ้โหนี้สวย ไปยืนตรงทางเท้าตรงกลางตรงนั้นแหละพลอย โอเคเดี๋ยวรอคนไปก่อนรอคนวอลไปก่อน มันไม่เดินไปด้วยไงเกีย โดนเธอเซนเซอร์นะด่าไปเดี๋ยวโดนด่ามา เอาเสาเนี้ย ทิ้งเสา ให้น้องพลอยถ่ายมึงเนี่ย
นะมุมเดียวกันเลยวะ
จัดไปเลยเดี๋ยวคราวนี้ให้น้องพลอยนะฮะเป็นตากล้องมือฉมัง พลอยเคยมีประสบการณ์ถ่ายกล้องฟิล์มมาก่อนปะ
เคยค่ะ แต่ว่านานมากแล้ว แต่พออยู่ไทย ตอนนั้นก็คือ มีเพื่อนที่รู้จักนะเขาชอบถ่าย
แต่
พี่แจ็คนะ
ส่วนใหญ่พวกวัยรุ่นนี่เขาชอบแบบเป็นกล้องโพลารอยด์นะ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่คนมันฮิตโพลารอยด์เพราะว่ามันง่ายไงถ่ายปั๊บแล้วออกเราได้รูปเลย
เป็นไงครับคุณซิมาเจ
ซื้อฟิล์ม
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อีกคนนึงนี่มันพีเจเนี่ย
ใช่คนละคน
<laughs> มาคุณพี่เจมส์เฮ้ยคนนั้นก็มีกล้องนะ
ครับ เรื่องเขาครับ
แล้วถ่าย portrait ก็สวยนะ
ไหนอะ
แบบว่า ปะ
เพลงอะไรนะอะไรฉันอะไรป่าอะไรนะ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
อุ้ย ไม่คิดมันจะเล่น <laughs> เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมัน power ว่ะ
เอามันเดินไปไหนอะอ๋อเดินกลับมา
เฮ้ย เฮ้ย นี่มึง
It's late and I'm away.
นี่หวังยอดวิวนะคุณเจมส์คุณทำดีมากเพื่อช่อง very good ผมชอบคุณมากเลยอ่ะเฮ้ยแต่กูถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ทำใหม่ได้ปะเฮ้ยแต่กูถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ทำใหม่ได้ปะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
คุณพีเจลองฝึกถ่ายกล้องฟิล์มดูครับนี่กอเรียบร้อยแล้วที่ผมสอนไปคุณได้ฟังบ้างไหมครับ
ก็ไง
มันเป็น F10 ไปเพื่อนมันระยะมากกว่า1.50 เมตรมันชัดหมด
ทั้งหมดเหรอ
เออมากกว่า 1.50 เมตรใช่
ตรงนี้ก็พอแล้วใช่ปะ
เออเนี่ยสวยเลย เออนั่นแหละ ถ่ายดีก็สวยถ่ายไม่ดีก็ทิ้ง หลักการกล้องฟิล์มเพราะว่าเราไม่เห็นรูปนะฮะว่าที่เราถ่ายมาจะหน้าตาเป็นไงจนกว่าเราจะเอาไปล้าง
เราก็เลยควรจะถ่าย ไว้หลายๆเทค
ใช่
กันฟิล์มเสียที่คนชอบพูดกันนะฟิล์มเสียฟิล์มเสียก็คือถ่ายออกมาแล้วไม่ได้แบบที่เราอยากได้หรือไม่ก็มืดเกินไปสว่างเกินไปถ่ายมาไม่เห็นรูป
ใช่อะ ถูกต้องฮะนี่คุณนี่เข้าใจหลักการถ่ายกล้องฟิล์มในระดับค่อนข้างจะ professional อยู่นะฮะถือว่าดีฮะคุณเจมส์ครับไหนคุณลองพูดที่พลอยสอนไปเมื่อกี้หน่อย
ถ้ากล้องดีก็ดีถ้ากล้องไม่ดีก็ไม่ดี
เดี๋ยวไหนลองเช็คดิพลอยเหลือรูปอีกกี่รูปฮะ
แต่นี้แบบอยู่ตรงกลางนะ
แล้วก็แสดงว่าเป็นเลข2
ก็เหลือ 2รูป ขนตาบัง
ทำไม
ขนตาบัง ผมไม่เห็นเลยมามามาเอ้ย
สรุปท่อนนี้ไม่ได้ลงรู้ว่าทำไม
ร้อย
ติดลิขสิทธิ์เสียงเนี่ย <laughs> เล่นดีเกินเนี่ย
ไลฟ์สดครับ
มารู้ได้เดี๋ยวกูถ่าย
อ่า
เอาละแบบตอนนี้ผมก็ต้องมาถ่ายให้เพื่อนๆนะ อันนึง
อยู่อย่างเงี้ย
สำหรับพอถ่ายเสร็จแล้วฮะเราก็ต้องกอให้สุดเลยจนกว่ามันจะรู้สึกว่ามันแบบไม่แน่น
ลูกอย่างเงี้ย
อย่างตอนนี้มันฟรีละ เป็นการกอฟิล์มกลับเข้าม้วนอย่างสุดแหละ ตอนนี้4 โมงฮะเรามากี่โมงนะ 3:30
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะนัดกันมาตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าจะมากี่โมงนะ
บ่ายโมงฮะ
นัดกันมาบ่ายโมงนี่คือบ่ายโมงครึ่งต้องถึงแล้วนะ
ใช่บ่ายโมงต้องถึงบ่าย
สรุป
3เนี่ย
สรุปไปสาย
แล้วที่พักไม่ได้ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ด้วยนะ
โทรมาอีกทีบอกว่าเนี่ยกำลังออกมาแล้วตอนนั้นก็
อ๋อ
จะบ่ายสองแล้วเนาะรอประมาณครึ่งชั่วโมงเฮ้ยบ้านมันก็ไม่ได้ไกลกับบ้านกูขนาดนั้นนี่หว่า
<laughs>
พอได้ตัดสินใจโทรหาพี่แจ็ค
อ่า
พี่แจ็คถึงยังเนี่ย
อ่า
มันบอกว่ามันนั่งอยู่ในรถ
<laughs>
แล้วกูก็รออยู่ในบ้านไงแล้วก็ไม่โทรหากูไม่ทำอะไรทั้งนั้น
เอาก็ไม่อยากตามน้องไงเดี๋ยวน้องโกรธไงเดี๋ยวน้องแบบเฮ้ยมึงหงุดหงิดไม่ไปถ่ายกับมึงแล้ว
โอ้ ไม่ at least ไลน์มาก็ได้พี่
<laughs>
จะถึงแล้วนะ on the way หรือว่าแบบ
ปิด
I'm parking อะไรเงี้ย
ไป สำหรับวันนี้นะพวกเราขอลาไปก่อนฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่ง
ติ๊ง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 
<laughs> ที่ช่องfriendroom นะฮะ
กดปุ่มแชร์ด้วยนะคะ
โอเค EP หน้าเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนเห็นนี่ปะเห็นมั้ยเห็นชัดปะ มันโฟกัสไหนเนี่ย ยางลบปากกาแห่งความมโนฮะตอนสมัยผมวัยรุ่นนะพ่อเคยซื้อมาให้ใช้แบบพ่อบอกว่าเนี่ยมันเป็นยางลบปากกาก็ลองเอามาลบไปเหี้ยกระดาษเป็นรูแล้วยังลบปากกาไม่ออกไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเปิดให้น้องพลอยดูด้วยแบบแม่งเหี้ยจริง
พลอยไม่เคยใช้เพราะว่า
สรุปใช้ลิควิดดีละ